คณะเจ้าภาพครอบครัวผู้วายชนได้รับความเมตตา จากท่าน ประธานที่พักสงฆ์ป่าบ้านหนองเชือกให้ความเมตตาเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ กราบนิมนต์พระอาจารย์บุญมามนาโก ประธานที่พักสงฆ์ป่าบ้านหนองเชือก เป็นองค์ชักผ้าไตรมหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรทุกรูปได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ กราบนิมนต์ครับ พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากที่ องค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับท่านได้พิจารณาผ้าบังสุกุลพร้อมกับวางดอกไม้จันทร์แล้วนะครับ พระภิกษุสามเณรน้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์โดยทั่วถึงกันนะครับ น่าจะเสร็จสิ้นพอดีนะครับดูลักษณะท่าทางแล้ววันนี้ก็ถือว่า เรา
ครับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลมแรงครับลมแรงมากเลย
โชคดีในขั้นตอน ของพิธี ฌาปนกิจในวันนี้นะครับที่
รีบเสร็จนะครับลมแรงพี่น้องของเราก็เดินทางมาเยอะ
ถึงแม้จะมี ลมกระโชกเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็
มาร่วมส่งสการกล้องเข้ามาใกล้
สร้างความเย็นสบายให้กับพี่น้อง ฝนก็ไม่โปรยปลายลงมานะครับน่าจะเสร็จสิ้นพอดี ได้จังหวะพอดีวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านกำนัน
ฝนตกครับฝนตก
วิลาสินีท่านเมืองดำ
ตกกำลังตอนนี้ตกเล็กๆครับยังตกไม่ตกเยอะ
นะครับกำนันตำบลเมืองแกได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้นำ ทุกภาคส่วนนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิก สภาองค์การก็เป็นที่ทราบกันดีว่า
เราจะมาลุ้นระหว่างฝนกับลมนะครับอันไหนจะมาก่อน ตอนนี้ลมมาแล้วครับลมมาก่อนเหลือฝน
มีพิธี พระราชทานเพลิงศพของ
เหลือฝนนะครับ
พระครูปริยัติวีรากรหรือว่ามหาล้วน
เวลาก็
ที่พี่น้องชาวอำเภอสตึกเรารับทราบกันดีนะครับก็เป็นวันที่
13:45 นาที ตอนนี้ลมแรงมากครับลมแรงมากเรามาลุ้นด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
พร้อมกันกับพิธีฌาปนกิจศพของตะลองในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวมึงหนามึงออกคลิปแถมมึง
พระภิกษุสงฆ์นะครับ เช่นเจ้าอาวาสวัดหัวช้างหนองเชือกท่านก็ติดภารกิจติดกิจนิมนต์นะครับติดกิจนิมนต์ที่ไปที่อำเภอสตึก ที่เหลืออยู่นี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกัน อย่างไรก็ตามนะครับการที่มีผู้มาร่วมงานจะมากหรือน้อยนั้น ก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ พี่น้องเราก็ไม่เคย ทอดทิ้งกันนะครับอยู่บ้านใกล้บ้านไกล เมื่อมีโอกาสอย่างนี้พี่น้องก็ มา ให้เป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับจริงๆใน ส่วนของคณะกรรมการ สวัสดิการชุมชนนะครับวันนี้ก็มีตัวแทนมาสองท่านนะครับท่านสอบต.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ลูกหลานนะครับ
ธานี แก้วทองงามท่านสอบต.
กำลังวางดอกไม้จันทร์อย่าง
อนุพันธ์กล้าแข็ง
ล้นหลามนะครับ
นะครับส่วนท่านอื่นๆก็
ทำงานแข่งกับเวลา
ติดภารกิจไปมอบ
ฝนก็จะเริ่มตก
สวัสดิการที่บ้านหนองดุม
ฝนก็จะเริ่มตกแล้วครับทั้งลมทั้งอะไรก็
นะครับบ้านหนองดุมก็ ไป
ตอนนี้ลมแรงมากครับลมมาจากฝั่งนี้
เผาที่กันในเวลา
ลมแรงกำลังลุ้นไปตามๆกันนะครับ
แดง ดูกันไปเป็นแบบดี
ทั้งระวังต้นไม้ด้วย
นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วก็เรียนเชิญไปรับประทานอาหารที่บ้านของเจ้าภาพเด้อ
ทั้งระวังต้นไม้ทุกอย่างนะครับโอ้โหมัน
นะครับ
เร็วมากเลย
ว่ามี
ลุ้นนะครับที่ลุ้นตอนนี้ลุ้นคือต้นไม้พอลมแรง
ความผิดพลาดของอุปสรรคประการใดก็
ตอนนี้ลุ้นต้นไม้อย่างเดียวนะครับ
ต้องขออภัยนะครับวันนี้ทำหน้าที่ พิธีกรนะครับก็เอ่ยชื่อตัวชื่อสกุลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ เมื่อ เสร็จสิ้นจากพิธีการตรงนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องไปรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอยุติการทำ หน้าที่พิธีกรนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขออวยพรให้พี่น้องเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับเดินทางกลับไปประกอบอาชีพก็ให้เดินทางกลับด้วย ความสวัสดิภาพตลอดทุกเส้นทางนะครับขอความสุขสวัสดี จงเกิดแก่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
คุณผู้ชมครับ
ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สบู่ยี่ห้อนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่จำความได้นะครับ คนแจกกันไปใช้ด้วยเด้อ อาจารย์ครับรับสบู่อาจารย์
ครับเสร็จจากวางดอกไม้พนักงานต่างๆช่วยกันเก็บขยะ
สบู่เอาไปฝากแม่บ้าน ตรงกลาง
ช่วยกันเก็บเก้าอี้ช่วยกันเก็บของให้เรียบร้อย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ครับ กับพี่น้องของคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราก็ส่งสมา
ตอนนี้ลุ้นต้นไม้
คุณ ในดนกิติรัตน์นะครับในวันนี้เป็นวาระสุดท้าย ในการสลายร่าง ต่อไปก็ได้ยินแต่เสียงไม่ได้ยินแต่ชื่อ นะครับ ไม่เห็นตัวตน ครับช่วยกันเก็บทำความสะอาดบริเวณวัดของเราให้เรียบร้อย โต๊ะเตียงเก้าอี้เก็บไว้เรียบร้อยครับ คนก็จะมา พี่น้องที่มาร่วมก็เชิญร่วมรับทานอาหารที่
สรุปว่ามาแต่ลมนะครับมาแต่ลม
ทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้
ฝนยังไม่มาลมมาก่อน ชายไทยอายุ48ปีนะครับ
กัน
คุณผู้ชมครับนี่เป็นผู้ชายไทย
เก็บ สิ่งของให้เรียบร้อย
ไทยแท้อายุ
เราจะไปกินข้าว
48ปีนะครับ
อย่าลืมนำกับข้าว
ตอนนี้ญาติพี่น้องวางดอกไม้จันทร์ครบทุกท่านแล้ว
มาให้ แถว 14และพี่น้องที่อยู่ใน ใครอยากจะดูหน้าดูตา ในดน หลังสุดท้าย ว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง ก็ไปดูได้นะในช่วงนี้ก่อนที่จะสลายร่าง
ใครอยากจะดูหน้าดูตาครั้งสุดท้าย
ไปดูหน้าตาเป็นครั้งสุดท้าย
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเรียนเชิญขึ้นมาดูหน้า
บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนนะครับฉะนั้น คนเรานั้น ไม่ว่าจะมีหรือจน จะรวยล้นฟ้า ก็ไม่พ้นบ้านหลังสุดท้าย นะครับในครั้งนี้มาตัวเปล่า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
นะครับฉะนั้น จง คิดพิจารณานะครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้
ตัวของเรา สิ่งที่ติดตัวไปคือความดีกับความชั่ว
สวัสดีครับ